Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับผมยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งรีวิวมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วก็มีเว้นไว้สัปดาห์หนึ่งเพราะว่าสัปดาห์ใกล้ปีใหม่ก็จะถือโอกาสมารีวิว รายการนี้ของปี 2566 ที่ผ่านมาก็เลยกระโดดข้ามไป สัปดาห์หนึ่งนะครับ แต่ว่ายังรีวิวไม่จบนะหนังสือชื่อ How to Work for Yourself นะครับ เขียนโดยคุณราเชลบริดจ์นะเข้าใจว่ายังไม่มีแปลนะ ผมอ่านจบแล้วแล้วก็ทยอยหยิบบางบท ไล่มาเรื่อยๆนะมาชวนคุยมารีวิว คราวนี้ วันนี้เนี่ยผมคิดว่าบทหนึ่งเนี่ยที่น่าจะตอบโจทย์ผู้ประกอบการวันหยุด และจริงๆก็ตอบโจทย์ผู้ประกอบการนะเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขาไม่ได้พูดถึงผู้ประกอบการวันหยุดอย่างเดียว คือ work for yourself ก็คือการออกมาเป็นนายตัวเองหรือว่ามาเป็นผู้ประกอบการนั่นแหละ บทที่อยากจะนำมาแชร์วันนี้ก็คือการตั้งราคา ผมคิดว่าหลายคนคงมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ส่วนตัวผมเล่าประสบการณ์ผมด้วยนะ คืออย่างที่ผมบอกนะ ผมรีวิวหนังสือผมไม่ได้มาบอกว่าหนังสือเล่มนี้พูดอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 เราเลิกนะ ผมก็จะสอดแทรกประสบการณ์ส่วนตัว คือผมเป็นผู้ประกอบการวันหยุด แล้วก็รู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ดีนะ เยอะไปก็รู้สึกว่ามันเยอะไปหรือเปล่า น้อยไปก็แบบเอ๊ะจริง ๆ แล้วมันควรจะได้เยอะกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย บางทีมันก็เป็นความยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานประจำมาตลอดชีวิต แล้ววันหนึ่งจะมาเป็นผู้ประกอบการก็ต้องมีการตั้งราคาถูกไหม พูดไม่ชัดมั่งก้อมก้อมแกมแกมมั่งโอ้ผมเป็นมาหมดแล้วนะ คราวนี้ก็เลยอยากที่จะนำบทนี้มาเล่าให้ฟัง แล้วก็เดี๋ยวจะ เล่าประสบการณ์ตัวเองด้วย อ่ะเทคนิคอันแรกนะก็บอกว่าให้ใช้เรทตามอุตสาหกรรมนะอัตราที่เขาใช้กันในวงการน่ะ คือบางวงการเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆเรทกลางอยู่อะคือไม่ได้เป็นการบังคับหรอกนะ มันไม่ใช่ว่ากฎหมายห้ามแพงกว่าเรทนั้น แต่ว่าถ้ามันเป็น สมมติผมยกตัวอย่างเอาง่ายๆนะ สมมติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาขายกันเอาแบบทั่วๆไปเนี่ยสมมติชามละ 50 บาทอย่างเงี้ย เวลาคุณจะตั้งราคาสมมุติคุณเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวคุณก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากชาวบ้านเขาอะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ย คุณไปตั้ง 500อะ มันก็ ไม่มีใครซื้อใช่ไหมคุณไปตั้ง 10 บาทก็คงขายดิบขายดี แต่ว่ามันเสียโอกาสไงมันควรจะขายได้ 50ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยลองศึกษา วงการสักนิดหนึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยขายของเนี่ยผมแนะนำไปหาร้านหรือว่าหาสินค้าที่คุณกำลังจะขายอะที่มันมีความใกล้เคียงกับคุณเนี่ยลองสืบราคาดูซึ่งมันไม่ยากหรอกเพราะว่าราคาเขาคงไม่ปกปิดอยู่แล้วใช่ไหมคุณอยากขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคุณลองไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวแถวๆบ้านดู ว่าเขาขายกันประมาณไหนยังไงแน่นอนมันอาจจะไม่เหมือนกัน 100% แต่เราจะเห็นค่าเฉลี่ยนะครับว่ามันประมาณนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าต้องเท่าเขานะต้องฟังดีๆนะครับบางทีก๋วยเตี๋ยวคุณชามใหญ่กว่าคุณใช้เนื้อพิเศษลูกชิ้นแบบโหเจ๋งมากอะไรเงี้ยพวกนี้คุณไป adjust เองได้ อ่ะคราวนี้มาดูอันถัดไปนะครับเขาก็บอกว่าให้เราไปดูคู่แข่งนะเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวสมมุติว่า คุณขายก๋วยเตี๋ยวที่บ้านคุณเนี่ยเราแบบหน้าปากซอยเนี่ยมีคนขายก๋วยเตี๋ยวแบบเดียวกับคุณเลยอันนี้ตรงๆเลย แล้วก๋วยเตี๋ยวมันไม่ได้แตกต่างจากคุณมากแล้วเขาขาย50เกิดคุณไปขาย100เนี่ยมันก็จะไม่มีใครเดินเข้ามากินของคุณใช่ป่ะมันชัดเจนนะครับหรือว่าคุณไปขาย10บาทมันก็เสียโอกาสอย่างที่บอก50ก็ขายได้แล้วคนต่อคิวกันเต็มเลยแล้วคุณไปขาย10บาทเนี่ยคุณอาจจะบอกหุ้ยขายดีจังเลยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ จริงๆคุณขายได้ดีกว่านั้นคุณจะได้รายได้มากกว่านั้นนะครับลองไปศึกษาคราวนี้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันอาจจะมองเห็นภาพชัดนะบางทีเราเป็น คล้ายๆอะไรดีล่ะ บริการนะผมยกตัวอย่างนะคุณให้คำปรึกษาเนี่ยคุณลองไปดูครับว่าคนที่เขาให้คำปรึกษาประมาณคุณเน่ย เขาคิดเรทประมาณไหน ผมเชื่อว่าไอ้คำปรึกษาเนี่ย จะกว้างหน่อยเพราะว่ามันมีสโคปของงานที่แตกต่างกันแต่คุณจะเห็นภาพชัดๆว่าอาตีมาต่อชั่วโมงแล้วประมาณไหนนะครับ มาดูเทคนิคอันที่ 3 คือพอมันมีความยากเนี่ยผมคิดว่าลองไปหาค่าสถิติที่เขาจะบอกค่ากว้างๆไว้นะครับเช่นคุณอยากเป็นที่ปรึกษาทางด้าน IT เนี่ยเขา คือผมไม่แน่ใจเมืองไทยจะมีชัดเจนหรือเปล่านะแต่เมืองนอกเนี่ยเขาจะมีเรทแบบกว้างๆเช่นเขาบอกว่าถ้าเป็น IT เนี่ยตกวันละ350ถึง600ปอนด์นะเพิ่นคนเขียนเป็นคนอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเห็น range อยู่อะประมาณนี้ ผมว่าเมืองไทยถ้ามันมีเว็บถ้าเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตเจอก็ดีถ้าไม่เจอเนี่ยผมแนะนำอีกเหมือนกัน ไปถาม ผู้รู้ถามคนที่อยู่ในวงการนั้น ว่าประมาณไหนส่วนตัวผมเนี่ยนะ ของผมไม่ยากมากเพราะว่าผมเขียนหนังสือ ราคาหนังสือเนี่ยผมอ่านมาเยอะแล้วผมมันจะรู้อยู่ว่าราคาหนังสือ Pocket Book ประมาณ240หน้าเนี่ยมันก็ประมาณ250 บาทถึง300 บาทโดยประมาณเพราะนั้นเวลาผมตั้งราคาหนังสือเนี่ยผมก็จะค่อยข้างตั้งที่มันอยู่ใน range ที่ปกติมันก็จะไม่ได้แหวกแนวแบบราคาหนังสือ 3,000 บาทอะไรเงี้ยผมจะไม่ตั้งหรือว่า50 บาทก็จะไม่ใช่นะครับอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ง่ายนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกความยากคือถ้าพวกหนังสือพวกก๋วยเตี๋ยวพวกนี้มันไม่ค่อยยากเพราะว่า มันมีความใกล้เคียงกัน Product หรือว่าผลิตภัณฑ์มีความใกล้เคียงกัน ราคามันก็จะไม่ได้หนีจากกันมากนัก ยกเว้นประเภท High End สุดๆ แบบ เนื้อนำเข้าจากอิตาลีอะไรเงี้ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น service รับจ้างถ่ายรูป ผมแนะนำนะ เข้าไปในเว็บไซต์ที่เขารับให้บริการนั้นสมมุตินะ อย่างเช่นอของ Fastwork เงี้ยคุณลองไปดูว่าเขาตั้ง rate เท่าไหร่ แต่ก็นั้นนะ มันก็จะมี variation คนที่เขาถ่ายรูปดีๆ เก่งๆ เขาก็จะมี rate ที่สูง คนที่ถ่ายรูปที่ยังเป็นน้องใหม่หน่อย rate เขาก็จะต่ำ แต่คุณจะเห็น range อ่ะมันจะ x ถึง y อ่ะนะ เหมือนกับในหนังสือเขาก็จะบอกแต่มันเป็น range ของต่างประเทศเราก็คงเอามาใช้ไม่ได้นะครับ เช่นเป็นที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจเนี่ย300 ปอนด์ถึง 1,000 ปอนด์ต่อวันนะ เราก็ต้องประมาณการว่างานเนี้ยมันน่าจะใช้เวลาสักกี่วันอะไรเงี้ยก็สามารถใช้การประมาณการได้ เทคนิคอันถัดมานี้ไม่ควรใช้เมื่อกี้พูดถึงเทคนิคที่ควรทำแล้ว อันนี้ไม่ควรทำคืออย่าเอา เงินเดือนเดิมคุณมาหารเป็นราคาค่าตัวต่อชั่วโมงคุณ อายกตัวอย่างนะ คุณบอกว่าเฮ้ย เราไม่รู้ว่าจะชาร์จที่ปรึกษาค่าที่ปรึกษายังไงดี แต่ว่าเราเนี่ยได้เงินเดือนเดือนละ 40,000นะทำงานเดือนละ 25 วัน ถ้างั้นฉันคิด ค่าจ้างวันละ1,600แล้วกัน คือเอา 40,000 หาร 25 อันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ work เพราะว่าราคามันอาจจะต่ำเกินไปกับ service ที่คุณให้หรือสูงเกินไปกับ service ที่คุณให้ก็ได้ มันไม่เกี่ยวครับว่าเงินเดือนคุณเท่าไหร่ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นงานประจำคุณไง อย่างเช่นเงินเดือนคุณคุณเป็นนักบัญชีคุณได้เดือน40,000เนี่ย คือวันละ1,600อ่ะ แต่คุณไปรับจ้างถ่ายรูป คุณไปชาร์จวันละ1,600มาอาจจะมากไปหรือน้อยไปอย่างที่ผมบอกมันไม่เกี่ยวกันไงนั่นมันคือ rate การจ้างพนักงานประจำแล้วอย่าลืมนะ พนักงานประจำเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ได้เป็นตัวเงิน เช่น สวัสดิการมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่วิธีการเอาเงินเดือนเดิม แต่ผู้ประกอบการวันหยุดมันมีเงินเดือนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเอามาหารเป็นต่อชั่วโมง แล้วคุณไปชาร์จลูกค้า ใน service หรือว่าบริการที่คุณให้เนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีนักนะครับ อีกเรื่องครับ ให้คุณเข้าไปคำนวณต้นทุนที่คุณต้องใช้ในการขายสินค้าหรือบริการ อย่างสินค้าเนี่ยคุณจะตั้งราคาก๋วยเตี๋ยวกี่บาท นอกจากไปดูคู่แข่ง นอกจากไปดูอุตสาหกรรม ที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวกันแถวนั้น ราคาเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณต้องดูวัตถุดิบคุณด้วยนะ อย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าว่าถ้าวัตถุดิบคุณแบบเป็นหมูธรรมดาเส้นธรรมดาคุณก็คำนวณได้แล้วว่าต้นทุนชามหนึ่ง10 บาท แล้วคุณมีค่าที่เช่าที่เท่าไหร่คุณลองคิดมานะครับ ว่ามันจะคุ้มค่าไหมถ้าเกิดคุณตั้งราคา 40 บาท 50 บาทอะไรเงี้ยมันจะคุ้มทุนคุณไหม แต่ถ้าเกิดคุณไป Import หมูแบบคุณจะแบบอยากโดดเด่นนะคุณไป Import เนื้อมาจากอิตาลี ต้นทุนมันไม่ใช่ 40 แล้วไง ต้นทุนมันอาจจะ 70 บาทต่อชามเนี่ย แล้วคุณตั้ง 50 คุณบอกว่าคู่แข่งคุณตั้ง 50 อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมใช่ไหมคุณยิ่งขายคุณยิ่งเจ๊งอ่ะ เพราะว่าต้นทุนคุณมา 70 แล้วคุณขาย 50 นะมันก็ไม่เหมาะนะ เพราะนั้นคุณก็ต้องหาวิธีการดูดีๆ ว่ามันคุ้มทุนหรือเปล่า เพราะว่าเราเป็นผู้ประกอบการใช่ไหม ถึงแม้จะเป็นผู้ประกอบการวันหยุดมันไม่ใช่ยิ่งขายยิ่งขาดทุนนะครับ ก็ต้อง cover บางคนบอกอาจารย์คู่แข่งมันขายเหมือนเราเป๊ะเลยอ่ะ มันขายได้ราคา 50 บาท แต่ว่าต้นทุนหนูคำนวณแล้วมัน 70 บาทอะ อย่างนี้แปลว่าเรามีปัญหาละ เขาอาจจะมีแหล่งหรือซอส เรื่องวัตถุดิบที่ถูกกว่าเรามาก อันนี้เราจะแข่งกับเขาลำบาก เพราะคุณขายของเหมือนเขาแต่คุณขายแพงกว่าเขาแล้วแถมคุณอยู่ติดกันอย่างเงี้ย มันก็จะต้องไป work out ก่อนครับ ไม่งั้นคุณขายไม่ออกหรอก หรือว่าคุณยิ่งขายยิ่งขาดทุนก็ไม่คุ้มนะครับ คราวนี้มาดูอันถัดไปนะ เขาบอกว่าอย่างน้อยๆ คุณต้องมี rate อันหนึ่งที่คุณต้องคิดไว้ในใจเลยเขาเรียกว่า minimum rate อัตราขั้นต่ำ เพราะว่า ถ้ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันคงไม่มีอะไรมากหรอก คุณบอกว่าชามละ 50 มันก็ไม่มีใครมาต่อหรอกว่า 45 ได้ไหม 30 ได้ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ เราไม่เคยต่อราคาพวกสินค้าประเภทนี้อยู่ใช่ไหมมันไม่ใช่ norm อ่ะไม่ใช่ธรรมเนียมอ่ะคุณเคยไปร้านอาหารแล้วคุณไปต่อราคา ข้าวปะล่ะ มันมีแต่ว่าคุณจะกินหรือไม่กินเท่านั้นเองใช่ไหมถ้าคุณจะไม่เข้าไปในร้านแบบก๋วยเตี๋ยวชามนึงชามเท่าไหร่ 40 30 ได้ไหมเราไม่ค่อยทำกันแบบนั้นถูกปะแต่ว่าถ้ามันเป็น service อะ เช่นเนี่ยเราต้องการหาที่ปรึกษาทางด้าน ธุรกิจเรื่องนี้อ่ะเราอยากที่จะให้มาดูกระบวนการนี้ปรับปรุงกระบวนการเนี่ย คุณต้องมีในใจแล้วว่าเอ้ยถ้างานประเภทเนี่ย scope เท่านี้ ต่ำสุดที่ฉันจะรับได้เนี่ยสมมุตินะ 20,000 บาท สมมุติ เพราะว่าใช้เวลาเท่านี้วันอะไรเงี้ยก็ว่าไปเนี่ยยกตัวอย่าง คราวนี้คุณอาจจะไม่ได้แบบแปลว่าคุณต้องบอกเขาราคาต่ำสุดนะ คุณคิดว่ามันจะคุ้มค่าคุ้มราคาคุณอาจจะคิด 40,000 บาท เพราะว่าใช้เวลา สมมุติ 2 วันนะยกตัวอย่าง คุณก็บอกว่า 40,000 บาท แต่ว่าเขาอาจจะต่อเหลือ 30,000 คุณจะรู้ว่าโอเคพอรับได้ เพราะว่า minimum rate ของคุณคือ 20,000 ถ้าเขาต่อมา 15,000 หมื่นเดียว คุณอาจจะบอกไม่ไหวละ ถ้าให้ทำแค่นี้แล้ว คุณต้องการ ประมาณนี้scope นี้ให้คุณ10,000เนี่ย คุณเอาเวลานั้นน่ะไปรับงานอื่นดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เวลาคุณไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะต้องถูกต่อรองราคา อย่าไปรู้สึกแย่นะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติ ตามปกติเลยนะครับ ที่เขาอาจจะมีการต่อรองยกเว้น คุณเป็นคนที่แบบ เก่งมากในเรื่องนั้น แล้วคุณรู้สึกว่า rate มันเป็นของคุณน่ะถ้าเขาไม่อยากเอาคุณก็ไม่เอาเลยเนี่ยก็คุณก็สามารถพูดแบบนั้นได้นะครับ มาถึงข้ออีกนะอีกข้อหนึ่งครับเขาบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยห้ามทำงานฟรี บางคนเนี่ยไม่กล้าครับเกรงใจสมมุติว่ารับจ้างถ่ายรูป แล้วก็มีคนบอกเอ้ยไปถ่ายรูปให้หน่อยไปถ่ายรูปเสร็จ แทนที่คุณจะบอก rate เขาให้ดีนะว่าคุณคิด rate วันหนึ่งเท่าไหร่กี่บาทนู่นนี่นั่นไม่กล้าพูด ก็ถ่ายถ่ายเสร็จไอ้คนนั้นก็อาจจะเอาเปรียบเรา ขอบคุณนะอุตส่าห์มาถ่ายรูปให้โหขอบคุณมากเลยอันนี้ก็อ้ำอึ้ง เสร็จแล้ววันหลังมีแบบเออเนี่ยเราแนะนำเพื่อนแล้วว่านายถ่ายดีมากเลยอ่ะแบบเออเนี่ยเพื่อนก็อยากถ่ายรูปอะไรเงี้ยคุณก็ไม่กล้าอ้ำอึ้งอีกก็ไปถ่ายเขาฟรีอีกเอ้ยโหคนนี้ยังดีว่ะถ่ายให้ได้ด้วยสวยจังเลยอะไรเงี้ยกลายเป็นไม่ใช่ผู้ประกอบการแล้วครับ กลายเป็นคนที่แบบ volunteer ผมไม่ได้บอกว่าห้ามทำงาน volunteer volunteer คือการเป็นอาสาสมัครนะทำฟรีเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะครับ คือเราสามารถทำ volunteer ได้คุณชัดเจนว่าเนี่ยงานนี้คุณทำ volunteer ก็ volunteer คืออาสาสมัครก็ว่าไป แต่อันนี้คุณต้องชัดเจนว่าผู้ประกอบการ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนก็เหอะ คือมันต้องคุยกันให้ชัดเจนแล้วจริงๆนะผมบอกให้ว่าถ้าเพื่อนจริงๆอ่ะ ผมคิดว่าเขาควรจะต้อง ชัดเจนกับเราอะว่าเฮ้ยเราไม่ได้เอาเปรียบนาย พูดแบบนี้มันมีเส้นผมรู้ผมเข้าใจว่าเฮ้ยอะไรไปเพื่อนไปชาร์จกันได้ อย่างที่ผมบอกคือ เรื่องของเพื่อนก็คือเพื่อนเราอยากจะช่วยเพื่อนช่วยไป แต่ว่าไม่ใช่ทุกกรณีทุกเวลาทุกอันคุณจะบอกว่าทุกอย่างฟรีหมด แล้วเพื่อนก็ไปแนะนำคนมาเต็มไปหมด ให้มาใช้บริการคุณฟรีอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง คุณบอกเพื่อนได้ ถ้าคุณอยากให้เพื่อนฟรีนะ ถ้าคุณอยากให้เพื่อนฟรีนะ คุณบอกว่าเฮ้ยถ่ายรูปเนี้ยงานแต่งงานเพื่อนสนิทคุณไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวถ่ายให้เลย แต่เชื่อไหมปกติเพื่อนสนิทกันเขาจะไม่เอาฟรีหรอกเขาจะบอกให้ไม่ได้เว้ยถ้ามาเนี่ยขอบคุณมากเลยแต่ต้องชาร์จ คุณจะคิดเพื่อนสนิทเท่าไหร่คุณก็ว่าไปหรือคุณอยากจะฟรีจริงๆบอกให้ไม่ได้สนิทกันมากเว้ยเราไม่ยอมชาร์จ แต่ว่า มันจะไม่ใช่ลักษณะแบบเดียวกันกับทุกคน บอกว่า เอ้ยทุกไอคนนี้ถ่ายรูปฟรีตลอดเวลาไม่ใช่ คุณก็ต้องบอกเพื่อนชัดเจน ถ้าสมมุติเพื่อนนั้นแนะนำเพื่อนของเพื่อนมาก็ต้องบอกเขาบอกว่าเออแต่เรา rate ของเราประมาณนี้นะ ต้องพูดนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ประกอบการวันหยุดฮะมันเป็นงานอดิเรกถ้าใครอยากทำงานอดิเรกทำไปครับ แต่ผู้ประกอบการต้องชัดเจน อ่ะอีกเรื่องครับเขาบอกว่าต้องกล้าหาญ คือบางคนเนี่ยเวลาบอกราคาเนี่ยพอบอกเสร็จปุ๊บรู้สึกผิดเลยนะรู้สึกผิดเลยว่า แพงไปเพราะวะสมมุติคุณบอกว่าคุณคิดวันละหมื่นเฮ้ย 5,000แล้วกัน อย่างเงี้ยคุณไม่แน่นอนแล้วคนฟังรู้สึกไม่ดีด้วยนะ คนฟังคุณลองนึกภาพนะ คุณกำลังจะไปหาคนคนหนึ่งแล้วก็บอกว่า rate เขาวันละหมื่นแล้วก็อยู่ดีๆเขาก็ลดมาเหลือ 5,000 เฉยอะ เฮ้ยเฮ้ยแปลว่าอะไรวะ แปลว่าจริงๆมันคือพันเดียวหรือเปล่าวะ ใช่ป่ะ คือคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความชัดเจนเลยอะเพราะนั้นนี่คุณต้องชัดเจนนะครับ ต้องชัดเจน ผมบอกให้ว่าคนที่มือใหม่ๆอ่ะจะค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองในการบอก rate มันอาจจะเป็นวัฒนธรรมคนไทยด้วยแหละ ที่แบบเกรงใจ ผมบอกวิธีคิดให้ คุณไม่ได้ไปขอเงินเขาครับ เอาตรงๆนะครับ มันคือการแลกเปลี่ยนอย่างยุติธรรม บอกแบบนี้ได้เลย เราไม่ได้แบบพี่ให้เงินผม10,000ได้ไหมผมไม่มีข้าวกินไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ คุณกำลังจะนำเสนอสินค้าหรือบริการที่มันคุ้มค่า คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะไม่คุ้ม ถ้าไม่คุ้มเขาไม่เอาครับ ถ้าคุณตั้งราคา10,000ต่อวันแล้วเขารู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วแพงจังเขาก็ไม่เอา มันก็เราไม่ได้ไปเอาเปรียบใครครับ ถ้ามันไม่คุ้มเขาไม่เอา ถ้าเขาคิดว่าคุ้มเขาเอา เพราะบริการคุณเนี่ย คุณค่าของบริการคุณที่มีต่อธุรกิจเขา มันอาจจะไม่เหมือนกันในบางธุรกิจ บางธุรกิจเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าอะไรเลย ถ้าอย่างนี้เขาก็จะคิดว่า 500 ก็พอแล้ว10,000เนี่ยไม่ได้เอาไปใช้หรอกใช่ปะบางธุรกิจเนี่ยโอ้โหไอสิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ย10,000เนี่ยเป็นขี้ประติ๋วเลย เพราะว่ามันทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น 3 ล้านอย่างเงี้ยมันจะคุ้ม เพราะนั้นมันไม่จำสินค้าหรือบริการเราเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องคุ้มสำหรับทุกคนนะ อ่ะผมยกตัวอย่างตัวผมนะ เรื่อง OKR ผมรู้ครับ คนที่เชิญผมมาบรรยายเนี่ยบางคนเนี่ยอยากแค่แบบรู้เฉยๆอ่ะคือไม่ได้เอาไปใช้อะไรกะไม่ได้ใช้กะแบบว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วก็อยากรู้เงี้ยอย่างเงี้ยพอเขามาเชิญผมบรรยายเขาจะรู้สึกว่าโอ้ต้นทุนการเชิญอาจารย์นพดลมันสูงเว้ยไม่เอาดีกว่า ซึ่งผมไม่รู้สึกผิดใดๆนะครับ ผมก็รู้สึกว่าดีแล้วแหละ เพราะว่าเวลาที่ผมอยากที่จะไปบรรยายให้เขาเนี่ย ผมไม่ได้อยากให้เขาแบบไม่มีอะไรทำฟังเรื่องนี้ดีกว่า ผมไม่อยาก ผมอยากเอาเวลามีค่าเนี่ยไปบรรยายให้คนที่แบบใช้แล้วเนี่ยมันคุ้มค่ากับบริษัทเขาจริงๆ มันทำให้บริษัทเขาเนี่ยเติบโตก้าวกระโดดเป็น 10 เท่า ซึ่งเขาคิดเองครับว่า rate ที่ผมไปบรรยายเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ไม่เคยบอกว่า เท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่ เพราะว่ามันก็เป็นเวลาผมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะยืนหยัด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เราต้องรู้ด้วยว่าคุณค่าที่เราให้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ คืออย่างที่ผมบอกอย่างยกตัวอย่างการบรรยาย OKR เนี่ยผมมั่นใจครับว่าความรู้ที่ผมมีเรื่อง OKR เนี่ยมันมากพอที่จะเปลี่ยนองค์กรเขาได้ มันมากพอที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในการใช้ OKR ได้ แล้วผมเชื่ออีกว่ามันจะทำให้องค์กรเขาดีขึ้นไม่รู้กี่เท่าเลย ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเรามั่นใจคุณค่าในสิ่งที่เรา deliver เนี่ย เรากล้าที่จะพูดได้ว่าเอ้ยอัตราของเราเป็นเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งแต่ก่อนผมเข้าใจฮะแต่ก่อนก็จะแบบอ้อมแอมไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะผมว่าตอนนี้ชัดเจน แล้วถ้าใครรู้สึกว่า หูยแพงจังเลย แปลว่าเขาไม่เหมาะที่จะมาให้ผมสอน OKR เขาแล้ว เพราะเขาคิดว่า ประโยชน์ที่องค์กรเขาจะได้จาก OKR มันน้อยกว่า สิ่งที่ผมสอนน่ะ น้อยกว่าไอ้เงินที่เขาจ่ายให้ผมเพื่อไปสอนนึกออกไหมครับ ถ้าอย่างนี้อย่าทำเลยจริง ๆเขาถูกแล้วแหละที่เขาไม่ให้ผมไปบรรยายอะ่ะสมมุติเขาบอกโหจารย์แพงมากเลยไม่เอาดีกว่า แสดงว่าไม่คุ้มแล้ว ถ้าไม่คุ้มแล้วอย่าให้ผมไปบรรยายเลย เพราะว่าถ้าเงินที่ท่านจ่ายให้ผมไปบรรยายเนี่ยแค่นี้มันยังไม่คุ้มเลยอ่ะกับการที่องค์กรท่านจะใช้ OKR เนี่ยแสดงว่า OKR มันไม่มีประโยชน์ต่อท่านเลยอ่ะในความเห็นของเขานะก็ดีแล้วที่เราไม่ต้องดีลกัน ไม่มี no offense ก็คือไม่ได้มีโกรธเคืองอะไรกัน ท่านคิดว่าไม่คุ้มก็ไม่คุ้มครับก็เท่านั้นก็จบนะ อีกอันที่เขาแนะนำนะครับ ท่านอยู่ในระหว่างการต่อรอง มันมีเป็นเรื่องปกติในการต่อรอง คุณก็ไม่ต้องไปรีบลดราคาให้เขานะฮะถ้าบอกเขาบอกเดี๋ยวเขาขอไปคุยกับเจ้านายก่อน ขอไปคิดดูก่อนก็ปล่อยให้เขาคิดนะครับ ไม่ต้องรีบเขียนไปอีเมลตามไปบอกว่าลดละลดละ 20%ดูแบบ ดูหิวมากอะคือแบบไม่ได้แล้วฉันต้องเอางานนี้ให้ได้ แล้วเรายิ่งคุณไปไล่ตามแบบนั้นเนี่ย คนก็จะเริ่มเห็นคุณค่าคุณน้อยลงเรื่อยๆฮะเขาจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะตรงนี้ตัวจริงเมื่อว่าดูมันจะอยากทำมากมายขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย อีกเรื่องครับ อย่า ใช้คำว่าอะไรเดียอย่าคลุมเครือ vague don't be vague อย่าคลุมเครือ คือบางคนเนี่ย rate ผมเนี่ยอยู่ประมาณ10,000 ถึง 50,000นะครับ ก็แล้วแต่เขาก็บอกเอาแล้วตกลงงานผมเท่าไหร่ อันนี้คุณลองไปคิดดูละกัน ตกลงไม่รู้ สรุปไม่รู้ไม่เข้าใจเอางี้ 20,000 ก็ได้ หรือจะ10,000ก็ไหวอยู่ เอาไงฮะ คือคุณต้องชัดเจนนะครับ ต้องชัดเจน และเรื่องสุดท้ายสำคัญสุด ไม่ว่าราคาคุณจะเท่าไหร่ก็ตาม คุณต้องมั่นใจนะฮะว่าคุณจะได้รับการจ่ายเงิน คืออันนี้สำคัญนะครับ หลาย ๆ ครั้งถ้าเงินมันเป็นจำนวนเยอะเนี่ยอาจจะต้องมีการจ่ายล่วงหน้าบางเป็นเปอร์เซ็นต์ไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวทำงานให้เสร็จ แน่นอนให้คนจ้างเราอ่ะเขาไม่อยากจ่ายก่อนหรอก แต่ถ้ามันมีความเสี่ยงสมมติคุณชาร์จกันเป็นล้านอย่างเงี้ย แล้วคุณทำงานจนเสร็จ แล้วคุณลงทุนลงแรงลงค่าวัตถุดิบลงไปทุกอย่างปุ๊บ ถึงเวลา7ปิดงานปิด job เขาหายไปเลย ซวยนะครับ เงินเป็นล้านนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมี term มี condition ว่าอ่ะคุณอาจจะต้องให้จ่ายก่อน 50%แล้วงานเสร็จอีก 50%ไหม หรือว่าจะเป็นงวดงวดงวดแรก 30 งวด 2 30 งวดหลัง 40 ตรงเนี้ยลองแบ่ง แล้วไม่รู้จะแบ่งยังไง ลองไปคุยกับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ คนที่ทำงานแบบนี้ว่า เอ้ย อย่างเงี้ยเราควรจะแบ่ง แต่ว่าถ้าเงินมันไม่เยอะ ซื้อก๋วยเตี๋ยว 50 บาทต้องแบ่งไหมเอากินคำนึงจ่าย 10 บาทอะไรเงี้ยมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นไง ถ้ามันอย่างนี้อันนี้ผมทำให้มัน extreme หรือว่าสุดโต่งนะ แต่ว่าคุณจะเห็นภาพครับว่าคุณต้องมั่นใจ แล้วเขียน condition ให้ชัดฮะ จ่ายเมื่อไหร่อย่างไร ผมก็เคยเจอฮะ บางคนก็ผมไม่รู้ว่าด้วยความตั้งใจหรือไม่ด้วยความตั้งใจนะ ดึงยาวแบบไม่ยอมจ่ายอ่ะก็มีครับก็มี แล้วก็ลากไปเรื่อยๆ ทวงแล้วก็เงียบแหมตอนให้เราทำงานนี่คือแบบบี้ติดเลยนะ ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น แต่ว่าพอถึงเวลาก็หาย มีแบบ 6 เดือนก็มีครับ หลายคนอาจจะหนี้ศูนย์ก็ยังมีนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องมั่นใจครับว่ามีสัญญา มีอะไรที่มันรัดกุมนะครับ บอกวันจ่ายให้ชัดเจน แล้วถ้าเกิดจ่ายหลังวันนั้นจะโดนปรับกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเอาให้ชัดฮะ แล้วก็ติดตามด้วยนะบางคนทำฟรีเลยทำแล้วก็ไม่มีเวลาลืมไปเลยไอ้คนจ่ายก็ไม่รู้ตั้งใจลืมหรืออาจจะลืมจริงก็ได้ก็ไม่ได้จ่ายอีก ก็เสียเวลากันไปนะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ หนังสือถ้าอยากอ่านเองนะ How to Work for Yourself ของคุณ Rachel Bridge นะครับ อย่างที่ผมเรียนว่าผมไม่ทราบว่าจะมีการแปลหรือยังนะ แต่เข้าใจว่ายังไม่มีนะครับ ผมก็เอามาทยอยมาเล่าแล้วก็บวกประสบการณ์ตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.